บทเรียนที่ เจ็ด เรื่อง การดูแลทันตสุขภาพของเด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา วัยแรกเกิดถึง ห้า ปี เด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา มักมีอนามัยช่องปากที่ไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากขาดความสามารถในการดูแลอนามัยช่องปากได้ด้วยตนเอง ในรายที่มีความบกพร่องของระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดปัญหาอ่อนแรงของกล้ามเนื้อช่องปาก ส่งผลต่อระบบการบดเคี้ยว การกลืน ทำให้มีเศษอาหารตกค้างอยู่ในช่องปากบริเวณกระพุ้งแก้ม ประกอบกับพฤติกรรมบริโภคที่มักต่างจากเด็กทั่วไป เช่น รับประทานอาหารที่มีลักษณะเหลว อ่อนนิ่ม รสหวาน อมอาหาร ความถี่ของการรับประทานขนม อาหารหวาน ยาประจำตัวที่มีส่วนผสมของน้ำตาล อีกทั้งมีปัญหาพฤติกรรมร่วมด้วย จึงเป็นการยากที่ผู้ดูแลจะช่วยทำความสะอาดช่องปากได้ จึงมีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคในช่องปาก โรคฟันผุเป็นโรคติดเชื้อที่มีสาเหตุจากหลายปัจจัยร่วมกัน ได้แก่ ลักษณะรูปร่าง การเรียงตัวของฟัน น้ำลาย คราบจุลินทรีย์ อาหารที่รับประทาน พฤติกรรมการดูแลทันตสุขภาพ รวมถึงปัจจัยด้านเศรษฐกิจ สังคม สภาพแวดล้อม โดยมีสาเหตุหลักจากเชื้อจุลินทรีย์ รวมกับพฤติกรรมบริโภคอาหาร จำพวกแป้ง และน้ำตาลที่ไม่เหมาะสม ก่อให้เกิดโรคฟันผุ ในเด็กเล็กที่มีฟันผุในช่องปากแล้ว หรือผุหลายซี่ เราเรียกว่าโรคฟันผุในเด็กประถมวัย Early Childhood Caries อี ซี ซี เป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการและการดำรงชีวิตของเด็ก โดยสาเหตุหลักของฟันผุในเด็กเล็ก มาจากพฤติกรรมการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม เช่น การให้เด็กทานขนม หรือนมที่มีรสหวานเป็นประจำ การปล่อยให้เด็กหลับคาขวดนมหลังจากฟันขึ้นแล้ว การให้เด็กดูดนมจากเต้าทุกเวลาที่ต้องการ รวมกับผู้ปกครองละเลย เรื่องการดูแลสุขภาพช่องปาก โดยไม่ได้เริ่มแปรงฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้น ลักษณะของรอยโรคฟันผุในระยะต่างๆ รอยโรคจุดขาวจะเป็นการเกิดฟันผุระยะแรกที่สามารถสังเกตเห็นได้ เกิดจากการสูญเสียแร่ธาตุใต้ผิวเคลือบฟันไปบางส่วน ระยะนี้สำคัญมาก ถ้าตรวจพบได้เร็วจะสามารถหยุดยั้งได้ ก่อนจะสูญเสียโครงสร้างฟัน ด้วยการหาและปรับเปลี่ยนสาเหตุการเกิดฟันผุ รวมกับการทาฟลูออไรด์เฉพาะที่ พบว่าจากฟันผุระยะแรกจะใช้เวลา หกถึงสิบสอง เดือน จะเกิดเป็นรู รอยโรคฟันผุที่เป็นรู ถ้าไม่ได้รับการหยุดยั้ง จะแตกหัก เกิดเป็นบริเวณที่กักเก็บเศษอาหาร ทำให้ผุลุกลามเร็ว จำเป็นต้องได้รับการอุดฟัน เพื่อป้องกันการลุกลาม เข้าสู่เนื้อเยื่อโพรงฟัน มีหนองที่ปลายรากฟัน จำเป็นต้องได้รับการรักษาเนื้อเยื่อโพรงฟัน หรือถอนออก ในกรณีไม่สามารถเก็บรักษาได้ รอยโรคฟันผุที่หยุดผุลุกลามต่อเนื่อง มักพบลักษณะสีดำ แข็ง เรียบมัน ในกรณีนี้อาจไม่จำเป็นต้องบูรณะ หากไม่เน้นความสวยงามเป็นหลัก หรือสามารถยอมรับได้ในเด็กที่ไม่สามารถให้ความร่วมมือในการรักษา การป้องกันโรคในช่องปากสำหรับกลุ่มเด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา มีเป้าหมายเช่นเดียวกับเด็กปกติทั่วไป แต่การไปสู่ความสำเร็จอาจยุ่งยากซับซ้อน เนื่องจากผู้ป่วยเหล่านี้มี ความบกพร่องในการรับรู้ ทำให้ไม่เข้าใจเรื่องการมีทันตสุขภาพที่ดี ข้อจำกัดด้านร่างกาย ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพช่องปาก ต่อต้านการดูแลในช่องปาก ต้องอาศัยการดูแลจากบุคคลอื่น มีปัญหาสุขภาพทางกายที่ส่งผลต่อสุขภาพช่องปาก มีภาวะพึ่งพิงผู้ดูแลในการทำกิจวัตรประจำวัน รวมถึงการทำความสะอาดช่องปาก โรคฟันผุในเด็กประถมวัย เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ โดยมีมาตรการป้องกันฟันผุ ได้แก่ หนึ่ง การเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพฟัน สอง การเลือกใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์ สาม การทำความสะอาดช่องปากและฟันโดยผู้ดูแล สี่ การมาพบทันตแพทย์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ความถี่ของการรับประทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล และชนิดของอาหารว่าง ลักษณะการรับประทานส่งผลต่อการเกิดโรคฟันผุด้วย ดังนั้นจึงควรรู้จักประเภทของอาหารว่างที่มีความเสี่ยงต่ำและความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคฟันผุ ดังนี้ ลักษณะอาหารว่างที่ดี ส่งเสริมให้มีการบดเคี้ยว เพื่อกระตุ้นให้มีการหลั่งของน้ำลาย อาหารที่ถูกกำจัดออกจากช่องปากได้เร็ว จะทำให้เกิดฟันผุได้น้อยกว่าอาหารที่ค้างอยู่ในช่องปากเป็นเวลานาน มีลักษณะหยาบ หรือมีลักษณะเป็นเส้นใย จะช่วยให้เกิดการชะล้างได้ดี และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีลักษณะเหนียวติดฟัน มีคุณค่าทางโภชนาการ คือมีโปรตีนสูง มีวิตามิน และแร่ธาตุปานกลาง แป้ง และน้ำตาลต่ำ ไขมันต่ำ และเกลือต่ำ อาหารว่างที่ดีมีประโยชน์ และไม่ทำลายฟัน ได้แก่ นมจืด เนยแข็ง ไก่ย่าง หมูปิ้ง ข้าวโพด ถั่วต้ม ผัก เช่น แครอท บรอกโคลี มะเขือเทศ ผลไม้ที่ไม่หวานจัด เช่น แอปเปิ้ล ฝรั่ง มะละกอ เป็นต้น อาหารว่างที่เสี่ยงสูงต่อการเกิดฟันผุ ได้แก่ ขนมจำพวกที่มีแป้ง และน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ เช่น ขนมถุง ซึ่งมีสารปรุงแต่ง เกลือ และน้ำตาลผสมอยู่มาก ขนมหวานเหนียวติดฟัน เช่น ลูกอม ผลไม้กวน นมที่เติมน้ำตาล หรือน้ำผึ้ง เช่น นมรสหวาน นมเปรี้ยว นมอัดเม็ด เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมากๆ น้ำผลไม้ที่เติมน้ำตาล น้ำอัดลม ความชอบบริโภคอาหารที่เป็นสาเหตุของฟันผุจะพัฒนาเป็นนิสัยที่อายุ สิบสอง เดือน และจะคงอยู่ตลอดช่วงอายุในวัยเด็ก การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพฟันที่ดี ลดความถี่และปริมาณการบริโภคอาหารและเครื่องดื่ม ประเภทแป้งและน้ำตาล ควรรับประทานอาหารให้เป็นมื้อ ขนมควรรับประทานพร้อมกับมื้ออาหาร ควรทานให้เสร็จในครั้งเดียว ไม่รับประทานจุบจิบ เพื่อลดความถี่การเกิดกรดที่จะมาละลายผิวเคลือบฟัน ไม่ควรให้อาหารระหว่างมื้อ จำพวกแป้งและน้ำตาล มากกว่าสองครั้งในหนึ่งวัน ไม่บริโภคอาหารว่างมื้อก่อนนอน เพราะตอนนอนหลับน้ำลายหลั่งน้อย ยิ่งทำให้เกิดกรดในช่องปากเป็นเวลานาน ถ้าเด็กจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงฟันผุสูง ควรหลีกเลี่ยงอาหารหวาน แม้จะอยู่ในมื้ออาหารก็ตาม การดูดนมแม่หรือนมชงจากขวด ต้องเริ่มอย่างถูกวิธี มีการฝึกเป็นขั้นตอน จึงสามารถเลิกได้ถูกเวลา ไม่ควรเติมของหวานทุกชนิดลงในขวดนม น้ำผลไม้ควรให้ดื่มจากแก้ว ควรให้นมเป็นเวลา แยกเวลากินกับเวลานอนออกจากกัน ไม่ควรให้นมลูกเวลาที่ลูกนอน เพราะการหลับคาขวดนมมีโอกาสเกิดฟันผุมากที่สุด ขณะดูดนมควรอุ้มในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน เพราะเด็กจะฝึกกล้ามเนื้อการกลืนได้ดีกว่าท่านอนราบ และควรถือขวดนมให้ลูกเสมอ เพื่อป้องกันการหลับคาขวดและติดขวดนม ชงปริมาณนมให้เพียงพอ ให้ดูดหมดในครั้งเดียว และให้ป้อนน้ำตาม เพื่อล้างคราบนมที่ตกค้าง เมื่อเริ่มอาหารมื้อเย็น เด็กสามารถนอนได้นานขึ้นตอนกลางคืน เด็กตื่นไม่ได้หิวทุกครั้ง ไม่ควรเอานมให้เด็กดูด อายุหกเดือน ควรเลิกมื้อดึกให้ได้ เริ่มฝึกให้เด็กดื่มจากถ้วย หัดดื่มเมื่อเด็กเริ่มนั่งได้ เพื่อฝึกการกลืนแบบผู้ใหญ่ เมื่อเด็กดื่มนมจากถ้วย หรือหลอดได้ ควรลดปริมาณนมในขวด และความถี่ให้เหมาะสมกับอายุ ฝึกให้เลิกขวดนมได้เมื่ออายุหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง ยาสีฟันทั่วไปตามท้องตลาด แต่ละยี่ห้อจะมีปริมาณฟลูออไรด์ที่ต่างกัน สังเกตได้จากปริมาณที่บอกบนฉลากข้างหลอดยาสีฟัน ที่มีหน่วยวัดเป็นส่วนในล้านส่วน พี พี เอ็ม ปัจจุบันความเข้มข้นของฟลูออไรด์ที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ คือฟลูออไรด์ความเข้มข้นอย่างต่ำ หนึ่งพัน โดยควรแปรงอย่างน้อยสองครั้งต่อวัน หลังอาหารเช้า และก่อนนอน แปรงครั้งละสองนาที เพื่อให้ฟลูออไรด์ในยาสีฟัน มีเวลาสัมผัสผิวฟัน และสามารถแปรงฟันได้ทั่วทั้งปาก การขึ้นของฟันน้ำนม ปกติในเด็กเริ่มอายุประมาณ หกถึงเก้า เดือน และขึ้นครบทั้ง ยี่สิบ ซี่ ประมาณอายุ สอง ปีครึ่ง ถึง สาม ปี แต่ในเด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา ที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม เช่น ในเด็กกลุ่มอาการดาว จะพบฟันขึ้นช้าได้ถึงอายุ สอง ปี และขึ้นครบจนถึงอายุ ห้า ปี ลำดับการขึ้นไม่แน่นอน และมีฟันบางซี่อาจขาดหายไป การทำความสะอาดช่องปากเด็ก ช่วงที่ยังไม่มีฟัน เช็ดช่องปากด้วยผ้าสะอาด ชุบน้ำต้มสุก วันละสองครั้ง ช่วงเช้า และก่อนนอนกลางคืน เพื่อให้เด็กคุ้นเคยกับการทำความสะอาดฟัน การแปรงฟันเด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา ในเด็กเล็กที่พัฒนาการของกล้ามเนื้อมือยังไม่ดีพอ ต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้ดูแล การช่วยแปรงฟันในเด็กจะช่วยควบคุมความสะอาดได้ดีกว่าปล่อยให้เด็กแปรงเอง โดยเริ่มแปรงให้ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้น สถานที่แปรงฟันไม่จำเป็นต้องเป็นในห้องน้ำ อาจเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีการรบกวนที่เบี่ยงเบนความสนใจของเด็ก เลือกเวลาที่เด็กร่วมมือมากที่สุด ทำให้บรรยากาศสนุกสนาน ให้เด็กช่วยเลือกแปรงสีฟันเอง เลือกลายการ์ตูนที่เด็กชอบ ให้รางวัลเป็นแรงจูงใจ ให้มีการคงอยู่ของพฤติกรรม การทำความสะอาดช่องปากประจำวัน
การแปรงฟันเด็กบกพร่องทางพัฒนาการและสติปัญญา การจัดท่าเด็กขณะแปรงฟัน แนะนำท่านอนหนุนตัก ผู้ปกครองนั่งบนพื้น กางขาออกทั้งสองข้าง ศีรษะเด็กอยู่ด้านซ้าย สำหรับคนที่ถนัดขวา บริเวณซอกรักแร้ เพื่อสามารถควบคุมศีรษะเด็กให้อยู่นิ่งได้ อาจจะผ่อนคลายโดยให้เด็กกอดตุ๊กตาตัวโปรด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ลดการใช้มือมารบกวนบริเวณที่แปรงฟัน ในเด็กที่ไม่ให้ความร่วมมือขณะแปรงฟัน เด็กที่ควบคุมการเคลื่อนไหวไม่ได้ ให้ใช้ผ้าห่มห่อตัว หรือใช้เสื้อยืดของคุณพ่อคุณแม่ใส่ เก็บมือและแขนไว้ด้านในแนบลำตัว ควบคุมการเคลื่อนไหวขณะแปรงฟัน ถ้าแปรงคนเดียว ใช้ขาพาดบริเวณลำตัวเด็กช่วย ถ้ามีผู้ดูแลคนที่สอง ให้จับยึดบริเวณมือและเท้าร่วมด้วย ก็จะช่วยให้แปรงฟันได้ดีขึ้นการเลือกแปรงสีฟัน เลือกใช้แปรงสีฟันขนนุ่ม ปลายมน หน้าตัดเรียบตรง ขนาดหัวแปรงพอดีกับช่องปากเด็ก การเลือกใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ บีบยาสีฟันเท่าเมล็ดข้าว ในเด็กอายุต่ำกว่า สาม ปี และบีบเท่าความกว้างของแปรง หรือเม็ดถั่วลันเตา ในเด็กอายุ สามถึงหก ปี ก่อนการแปรงฟันให้เด็ก ผู้ปกครอง เตรียมความพร้อม ด้วยการล้างมือให้สะอาด ตัดเล็บให้สั้น เพื่อป้องกันการเกิดบาดแผล แล้วเด็กอาจจะไม่ให้ความร่วมมือได้ การแปรงฟัน แนะนำให้แปรงเป็นระบบ การลืมแปรงด้านใดด้านหนึ่ง ด้วยการแปรงด้านนอก ทั้งบนและล่าง ด้านติดเพดานฟันบน ด้านลิ้นฟันล่าง และด้านบดเคี้ยว แปรงฟันบนด้านนอก เริ่มจากฟันหลังบนซ้าย ใช้นิ้วชี้รั้งกระพุ้งแก้มให้เห็นฟันซี่สุดท้าย แล้วจึงวางแปรงบริเวณคอฟัน ชิดกับเหงือกประมาณสองซี่ฟัน ถูไปมาสั้นๆ สิบ ครั้ง ขยับไปบริเวณฟันหน้าบน โดยมีนิ้วชี้รั้งริมฝีปากนำทาง เพื่อป้องกันไม่ให้แปรงกระแทกถูกเหงือก และยังช่วยให้เห็นบริเวณที่แปรงชัดเจนขึ้น ขยับไปจนถึงฟันหลังบนด้านขวา ต่อด้วยแปรงฟันหลังด้านแก้ม ฟันหลังล่างด้านขวา ฟันหน้าล่าง โดยใช้นิ้วรั้งกระพุ้งแก้มลง ไปจนถึงฟันหลังล่างด้านซ้าย เปลี่ยนมาแปรงฟันบนด้านเพดาน ให้เด็กอ้าปากกว้าง เริ่มจากฟันกรามบนซ้าย วางแปรงแนบตัวฟัน เลื่อนมาบริเวณฟันหน้าบนด้านเพดาน จากฟันเขี้ยวถึงฟันเขี้ยว ให้สอดหัวแปรงด้านใน จนถึงคอฟัน ขยับแปรงสั้นๆ สองถึงสาม ครั้ง แล้วดึงแปรงออกมาทีละซี่ จนครบ หก ซี่หน้า ต่อด้วยแปรงฟันหลังบนขวาด้านเพดาน เลื่อนลงมาแปรงฟันหลังขวาด้านลิ้น ฟันหน้าล่างด้านลิ้น กดหัวแปรงลง ต่อด้วยฟันหลังล่างซ้ายด้านลิ้น เมื่อแปรงฟันด้านนอกและด้านในเสร็จ ให้แปรงด้านบดเคี้ยว ทั้งบนและล่าง โดยถูไปมาสิบครั้ง ทั้งซ้ายและขวา แปรงลิ้น โดยวางแปรงตามขวาง กวาดออกมาห้าครั้ง ขณะแปรงฟัน ใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาด เช็ดน้ำลายออกเป็นระยะ และเช็ดแค่ฟองส่วนเกินออกหลังแปรงฟัน เพื่อให้ฟลูออไรด์เหลืออยู่ในช่องปาก เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ โดยไม่ต้องบ้วนน้ำ การตรวจฟันหลังแปรงฟันว่าสะอาดหรือไม่ ใช้หลอดตัดปลายมน ขูดที่บริเวณคอฟัน จะไม่พบคราบเหนียว ถ้าพบคราบเหนียว ซึ่งเป็นคราบจุลินทรีย์ติดปลายหลอดออกมา แสดงว่ายังแปรงได้ไม่สะอาดพอ ในเด็กที่อ้าปากเองไม่ได้ กลุ่มเด็กที่มีอาการชัก หรือพิการทางสมอง การใช้เครื่องมือช่วยในการอ้าปาก ทำได้โดย ใช้ไม้ไอศกรีมวางซ้อนกัน สี่ถึงห้า อัน ยึดติดกันด้วยเทปกาว หรือใช้ผ้าก๊อซพันด้ามช้อน ด้ามแปรง ให้มีความหนา ให้เด็กกัดทางด้านซ้าย และแปรงด้านขวา สลับกัดเพื่อแปรงอีกด้าน อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังการบาดเจ็บของเหงือกและเนื้อเยื่อด้วย โรคฟันผุในเด็กปฐมวัย เป็นโรคที่ป้องกันได้ หากผู้ปกครองได้รับคำแนะนำ และมาตรการทางทันตกรรมป้องกันที่เหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงขวบปีแรกของทารก องค์กรทางทันตกรรมจึงแนะนำให้พาเด็กมาพบทันตแพทย์ตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้น หรือเมื่อเด็กอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี เพื่อประเมินความเสี่ยงในการเกิดฟันผุ ให้คำแนะนำการบริโภคอาหาร สอนการทำความสะอาดช่องปาก และนัดตรวจสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอ ทุก สามถึงหก เดือน ตามความเสี่ยงในการเกิดฟันผุของเด็ก เพื่อตรวจติดตามประเมินผลการรักษา เน้นการดูแลรักษาความสะอาดช่องปาก ให้การรักษาทางทันตกรรมป้องกัน ด้วยการเคลือบฟลูออไรด์ความเข้มข้นสูง และการเคลือบหลุมร่องฟันด้วยเรซิน